ได้เป็นทุกข์ถ้าใจไม่หลงพอย้อนไปมามันจะรู้ที่นี่นะนี่แหละจิตมันจะหดตัวเข้ามาเป็นตัวของตัวนี่แหละสร้างสวรรค์นิพพานขึ้นที่นี่เข้าใจไหมพอเห็นอันนี้รอบแล้วจิตจะถอยจากนั้นมาเป็นตัวของตัวแต่ก่อนมันไปยึดอันนั้นมาเป็นเรานี่เป็นของเราแข้งเราขาเราอืมทุกข์ก็เป็นของเราอะไรเป็นของเราไปหมดมันเลยไปกวนนั้นสร้างไฟเผาตัวเองทีนี้พอพิจารณาสิ่งนี้ว่าต่างอันต่างจริง หนังเนื้อเอ็นกระดูกเวลาตายแล้วไปเผาเขาไม่เห็นว่าอะไรเวลานี้เป็นทุกข์ มันมันทุกข์เพราะอะไร เนี่ยถามอย่างนั้นนะ แล้วขั้นห้าขั้นว่าทุกข์มาเป็นกายจริงแล้วทุกข์เกิดแล้วดับไปทำไมกายยังไม่ดับ ถ้าว่าทุกข์มาเป็นกายจริงแล้ว ทุกข์ต้องตั้งอยู่จนกระทั่งถึงถึงกายดับใช่ไหมนี่มันเกิดขึ้นชั่วคราวดับไปชั่วคราวอันนั้นก็เป็นอันนั้นอันนี้ก็เป็นอันนี้อย่างนี้เข้าใจเหรือ นี่เรียกว่าพิจารณาซักมันทุกข์มากเท่าไรสติปัญญายิ่งหมุนติ้ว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  แล้วต่อไปมันก็รอบของมันพอรอบมันมัน มันลื้อถอนเข้ามาปุ๊บเข้ามาหาหัวใจใจเป็นตัวมายา เมื่อใจไม่เป็นมายาโกหกเจ้าของที่อย่างเดียวใจเป็นใจสิ่งนั้นกายก็เป็นกายทุกข์ก็เป็นทุกข์ต่างอันต่างจริงกระทบกันหนักเบามากน้อยเพียงไรไม่หวั่นนั่นเพราะใจรู้เป็นตัวของตัวแล้วใจต่างหากเป็นผู้เอ็นเอียงนี่เข้าใจหรือ นี่ให้พิจารณากันอย่างนี้เมื่อสู้วันนี้ไม่ได้เอาวันหลังพิจารณาอีกแต่อย่าคาดจะหมายนะเอาปัจจุบันเป็นต้นเหตุเลย อย่าอย่าไปคาดหมายวันนี้เรารู้อย่างนี้วันหลังจะให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องต้องสร้างความรู้ขึ้นใหม่ปัจจุบันปัจจุบันแก้กันในปัจจุบันวันเข้าใจเหรอ อันนี้หลวงตามาเล่นแล้วพอแล้วพูดให้ฟังนี่นะ มาฟังที่ว่าก้นแตก เนี่ยฟาดกันอย่างนี้แหละ ไม่ได้คำนึงถึงก้นแตกถามหาแต่เหตุกับผลคือความจริงอย่างว่าสุดท้ายต่างอันต่างจริงมันจะตายเวลานั้นมันก็ไม่หวั่นเห็นไหมล่ะทุกข์กันไหนไหนทุกข์ก็เป็นเรื่องของทุกข์กายเป็นเรื่องของกายจิตเป็นเรื่องของจิต